ขอบคุณ AI นะคะ ขอบคุณทุกคนทุกไลค์ทุกเลิฟ แล้วไม่จำลองอันเฮ็ดผิดหม่องใดน้อ AI เอ้ย เหรียญก็บ่ขึ้น ยอดวิวก็บ่มี ปลดปล่อยให้แหน่เด้อ ปลดปล่อยให้หน่อยนะคะ คุณ AI สวัสดีทุกคนทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณลมบนด้วยค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ วันนี้มีลมบนด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ AI ขอบคุณเพื่อนๆ ลงมาคุยกันได้นะคะ นี่จำลองผักซิ่งรถพุ่มพวงก็จะมาไลฟ์สดเปิดค่าการมองเห็น ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจนะคะ อ๋อ ขาวนะมันนี่ ขาวมันก็สติไลฟ์สดเปิดค่าการมองเห็นจ้า ขอบพระคุณเป็นอย่างมาก อันสวยมาแน่เขาเปิดเพลงพี่น้อง แกก็เลยไลฟ์แต่เช้า เมื่อคืนนี้ว่าสิไลฟ์ตอน6 โมง เปิดเพลงอีกสนั่นหวั่นไหว ขึ้นไลฟ์บ่ได้ ย้านมันเข้ามาเนาะ มามันก็สิผิด เสียงเพลงแว่วมามันก็มีปัญหา ขอบคุณลมบนนะคะ9 ล้านดวงตา ขอบคุณทุกคนทุกไลค์ทุกเลิฟ ขอบคุณลมบน ขอบคุณ20 ล้านดวงตา ขอบพระคุณเป็นอย่างมาก ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะสจเอ็นดู ไร่เอ็นดู ไร่สัง ไร่ อ่านบ่ออกหรอก <laughs> ยายตกหนังสือ <laughs> ยายตกหนังสือนะยายตกหนังสือสจเอ็นดู ไร่เอ็นดู ไร่ สงาว ยายอ่านถึกหรือบ่สาวสว ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ สจเอ็นดูไร่เอ็นดู ไร่ สงาว ยายอ่านว่าสงาวนะ <laughs> ไม่รู้จะถูกหรือผิด ถ้าผิดก็ขอโทษด้วย เติมราคาให้หนึ่งแผ่น สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะคะ ที่มาส่งกำลังใจให้ค่ะ ไลฟ์สดเปิดค่าการมองเห็น ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง สวัสดีค่ะคุณแสง คุณแสง ชีวิตในอังกฤษ สวัสดีค่ะ หนาวไหมคะ ทางโน้นน่ะ คงจะหนาวมากเนาะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ขอบคุณมากๆ อยู่บ้านเฮาอยู่ในประเทศไทยนี่ก็เวลา 7 โมงกว่าๆ แต่อยู่พุ้นก็สิจักชั่วโมงเนาะ เอ้ย เวลาจักโมงเนาะ อยู่พุ้นเนาะ อยู่พี้ก็สิ 7 โมง 20 นาที อยู่ประเทศนอกก็สิเป็นยามมื้อเช้าบ่ มันเป็นจั่งใด ยามมื้อเที่ยงบ่ ยายก็บ่รู้ดอก บ่รู้เวลา อยู่ไสก็ขอให้ร่ำให้รวยเด้อ ขอให้มีความสุข ความเจริญเด้อลูกเด้อ แม่จำลองก็มาไลฟ์สดเปิดค่าการมองเห็น เพราะว่าจักเป็นหยังบ่มียอดวิว ตอนนี้เที่ยงคืน อ๋อ เที่ยงคืน 20 นาทีค่ะ อ๋อ เป็นกลางคืน อยู่พี้ยามมื้อเช้า อยู่พุ้นเที่ยง <coughs> คนละเวลาเนาะ หนาวบ่ อยู่พุ้นหนาวบ่ อยู่พุ้นก็สิหนาวตลอดเด้เนาะ ยายเห็นเพิ่นถ่ายคลิปมา มันเป็นหิมะ ขาวเต็มนำรถนำลานำถนนหนทาง ลางหม่องก็ย่างไปบ่ได้ มันมื่น สิแม่นเป็นจั่งซั้นบ่ มันมื่น แม่จำลองก็เป็นคนอีสานนะพี่น้อง แต่มาอยู่ กทม. โดน ชีวิตก็สิจบอยู่ กทม. พี้ล่ะ เพราะว่าแม่จำลองก็อายุหลายแล้ว 70 กว่าแล้ว มาเล่นโซเชียลนำหมู่ <laughs> ชีวิตบั้นปลายทันก็เลยมาเล่น <laughs> เล่นได้ 3 ปีแล้วเด้ เล่นได้ 3 ปีแล้ว แต่ว่าไลฟ์สดเพิ่งจะจบ มันมีสามบ้าน กับบ้านฟ้าบ้านหนึ่งเป็นสี่ นี่บ้านที่สามก็เขาก็จบ เพิ่งจะจบวันต้นเดือนมกรานี่ล่ะ ปลายเดือนธันวาน่ะ 2-3 มื้อ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ คุณแสง อยู่ทางนั้นก็เช่นกันนะคะ อันไลฟ์สดอยู่สามบ้านกับปีหนึ่ง ปีหนึ่งไลฟ์สด <laughs> แล้วบ้านหนึ่งก็แล้วบ้านหนึ่ง แล้วบ้านหนึ่ง สามบ้าน แต่ว่าเลี้ยวน่ะไลฟ์เป็นปี เลี้ยวบ้านฟ้าน่ะไลฟ์เป็นปี จบแล้วก็บ่ได้เข้าไปดอก จบแล้วก็บ่ได้ไปเฮ็ดอิหยังดอก เมื่อยก่อนแล้ว เมื่อยก่อนแล้ว เอาไปลงคลิปไว้มื้อละคลิปสองคลิป <laughs> บ่ได้โพสต์นั่นโพสต์นี่ ทันโลกโซเชียลก็เลยเฮ็ดไป ซั้นล่ะพี่น้อง ทันโลกโซเชียลก็เฮ็ดไป สวัสดีค่ะ คุณแสงดาว สาวสารคาม เลิฟ 8 ค่ะ ขอบคุณนะหนูแสงดาว มาส่งกำลังใจให้แม่ แม่ก็บ่ค่อยได้ไปไสมาไสดอก อันแม่ไลฟ์แล้วนะก็ยากนำแม่สาว แม่สาวบ่ทันจบ ยายสาวบ่ทันได้จบ เลยมาไลฟ์ มาเข้าไปส่งกำลังใจให้ลาว ไปนอนเฝ้าลาว เป็นจั่งใดน้อแสงดาวเอ้ย หนาวบ่อยู่บ้านเฮา <coughs> อยู่พี้แม่บ่ได้เปิดพัดลมได้ นั่งอยู่นี่ มันเป็นสีหนาวๆ ก็เลยบ่เปิด นั่งอยู่ทางนอก อันอยู่บ้านเฮาก็สิหนาวแฮงอยู่เนาะ อยู่ กทม. มันก็บ่ค่อยหนาวหลาย แต่ว่าปีนี้รู้สึกว่าหนาว <coughs> ตอนเช้าหนาวค่ะ แม่นอยู่ ตอนกลางเว็นฮ้อนแดด <laughs> แดดฮ้อนหลายกลางเว็นก็ได้ โอ้ย เหลือโตนลูกไปขายของ เหลือโตนลูกไปขายของ <coughs> โตนลูกไปขายของ ขายผักขายหมี่ อันช่องแดงแม่ก็จบแล้วเด้ สามช่อง สามช่องแล้ว จบแล้ว <coughs> กะบัดนี้ 4 มื้อนี้ แม่ก็เลยมาไลฟ์สดเปิดค่าการมองเห็น มื้อนี้มีลมฝน คู่มื้อบ่มีอยู่ 3 มื้อ มื้อนี้วันที่ 4 เพิ่นเปิดให้ยายแล้ว เปิดให้แม่แล้ว เปิดให้แล้ว บ่มียอดวิว บ่มียอดวิวเลยอะ 3 มื้อ จบมาแล้วก็สร้าง AI สร้าง AI ก็ได้อยู่ สามบ้าน วันที่ 2 เพิ่นตัดวิกเนาะ วันที่ 2 ตัดวิก สามบ้านนี่ก็สิได้หลายเติบอยู่ หลายเติบสำหรับเฮา <laughs> ส่ำเงินสลึง 50 หลายเติบ สามบ้านเล่น AI หมด AI นี่เพิ่นว่าให้มีเจ้าของออกมานำ ห่าลางเทื่อเฮาก็สั่งบ่ได้ มันก็บ่ได้ออกมาเด้ คุณอย่าสั่งฉันมากสิ คนทำเยอะ เพิ่นว่า เอ้า <laughs> อยากหัวเด้ AI ลางเทื่อเพิ่นรำคาญเฮา เฮาสั่ง ถ้าเบิ่งเด้อ AI เพิ่นสิปวดหัว สั่งทั่วทีปทั่วแดน <laughs> บ้านเดียวยังไม่รอดเลย แสงดาวว่า เก่งจังค่ะ โอ้ย มาใช้ AI นำกันเด้อ ใช้ AI นำกันนั่น เล่น AI ได้เดือนหนึ่งแล้ว เดือน กำลังสิฮอดเดือนละ หว่าง ไปเรียนนำแม่ใหญ่โกศล วันที่ 16 ลาวลงมากรุงเทพฯ ก็เลยไปเฮ็ดลาวก็ได้สองคลิปมื้อนั้น มื้อรุ่นมาก็ได้สามคลิป สี่คลิป มื้อที่สามก็ได้สี่ห้าคลิป ก็เริ่มลงมา ก็ไคอยู่หยังวะ 16 17 18 เริ่มสร้าง AI มาสิ้นเดือน สิ้นเดือนธันวา ก็เริ่มได้มา หม่องมันได้ก็เริ่มเนี่ย เริ่มต้นเดือนมกรา ก็ได้บ้านละ 60 70 อยู่ <laughs> อันสำหรับเดือนมกรา ไคอยู่ ก็มีซุมเก่าแหน่ ซุมเก่าสำหรับบ้านแม่จำลองบุญชี กับประภาพรแหน่นิดหน่อย อันจำลองผักซิ่งก็เฮาก็มาเริ่มได้เดือนมกราล่ะ เดี๋ยวนี้ก็เงียบแล้ว ปกติแล้วเงียบแล้ว <laughs> ปกติ แต่ว่าแม่จำลองเงียบหลายอยู่สามมื้อ นี่มื้อที่สี่ อันมาไลฟ์สด มื้อนี้มีลมบนเข้ามา สามมื้อมิดซีรีส์ บ่มีจักคน บ่เห็นอิหยังเลย ก็เลยมาไลฟ์สดเปิดค่าการมองเห็น ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ แม่จำลองก็สิลงจากไลฟ์ได้บัด สิขึ้นแม่ประภาพรต่อ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณแสงดาว ขอบคุณคุณแสงนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณ AI ค่ะ พี่ยูไม่ดันเลย พี่ยูไม่ดันเลย ขี้เกียจเลย อันขึ้นไลฟ์ขอเพิ่นเอา ขอเพิ่นเนี่ย เพิ่นดันมาแล้ว ดันมาแล้ว มื้อนี้ ดันแม่จำลองมาแล้ว สร้าง AI เพิ่นดันดีอยู่ ได้หัวล้ออยู่ <laughs> สร้าง AI แนวใดผิดเฮาก็บ่สร้าง อย่าให้มีเด็กน้อยเด้อ สร้างหยังก็ตาม อย่าให้มีเด็กน้อยเป็นเด็ดขาด เด็กน้อยอย่าเอามาเลย เด็กน้อย มันติดมานำพ่อนำแม่ ยายก็บ่เอาเด้ ยายลบออกเลย ลบม้วนนั่นออกไปทั้งม้วนเลย คลิปนั้นทั้งคลิป ก็น้อยนักน้อยหนาสิติดมา แต่ว่าเป็นเด็กน้อยหลายๆ อย่าเอาเลย ยายสาวน่ะ ยายสาว ยายสาว เขาให้อุทธรณ์ ลาวบ่ได้ยื่นอุทธรณ์ ลาวเฮ็ดบ่เป็น สาวบ้านๆ ไปจ้อยเลย จักว่าปานใดเขาสิปล่อยให้บุ สิปล่อยให้ซ้ำบ่ เพราะว่าเป็นครั้งแรกว่าซั่น เขาก็อาจสิปล่อยให้ จักสิโดนปานใด ปีหนึ่ง 2 ปี 5 เดือน 6 เดือน กำลังสิได้ล่ะแหม เฮ็ด AI กำลังสิได้ เลาสร้างให้เด็กน้อยแล่นนำก้นรถ เด็กน้อยนักเรียนบ่ทันรถว่าซั่นเลาว่า โอ๊ย รอหนูด้วย หนูไม่ทันรถ รอหนูด้วยว่าซั่น ปิดเลย มิดซีรีเลย <laughs> อันเด็กน้อยมีเลือดมีหยังก็อย่าเอา กบกินเขียด งูกินเขียด หมู่นี้ก็อย่าไปเอามาใส่ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ